จักรยานมาเลยมันก็เดิน
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มาเลย อยู่ใกล้ๆเองไม่ถึงโล
เมื่อนั้นมีคนไทยบอกตอนตกเก้าอี้ฮะ
มีอยู่ตอนหนูมันมีในยูทูบอยู่
อุ๋งอิงลุกขึ้นตกเก้าอี้ทวนมาเลย วันนี้ได้ถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิงยังลูก
ถ่ายแล้วค่ะ
ปลื้มไหมปลื้มไม่ได้ถ่าย ติดตามตลอดไหมติดตามตลอดไหม
ติดตามตลอดเลย อยากร้องเพลงกับพี่อุ๋งอิงด้วย
โอ้อุ๋งอิงสวยไหม
สวย
สวย
ชอบตรงไหนพี่อุ๋งอิง
ชอบตอนพี่อุ๋งอิงร้องเพลง
ชอบตอนพี่อุ๋งอิงร้องเพลง มีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอล
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เจ้าถ่ายมุมดีๆเลยถ่ายมุม
เดี๋ยวพ่อกันชัยไหม
เดี๋ยว
พ่อ
เจบี
ใช่หนูรู้จักอยู่แต่หนูไม่เห็นแต่หนูไม่รู้
เอามันออก มันไปถ่ายใกล้ฉันเมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยวรู้จักแต่หนูไม่เห็นว่าหน้าเป็นยังไงพ่อกันชัยเหรอลูก
หนูรู้จักแต่ชื่อ
อ๋อพ่อกันชัยแกแก่แล้วลูก
คนแก่ๆลูกรู้
แกแก่แล้ว แต่แกอยู่วงสาวน้อยนี่แหละ แต่ว่าพ่อกันชัยดังอยู่เนาะ ดังรู้จักชื่อ
รู้จักพ่อการชัยไหมครับ ไหนพ่อการชัยคนไหน
พ่อกันชัยเป็นยังไง
คนนี้มั้ง
แสดงว่าพ่อแก่แล้วลูก พ่อแก่ไหม
แก่ แก่
อะไรนะ
แก่ค่ะแก่แปลว่าหนุ่ม
ฮะ
อะไรนะ แก่ไปว่าหนุ่มเรายังพูดไม่จบพ่อ
อย่า
อย่าแก่ก็คือแก่
แต่แม่ว่าเออใช่ใช่
อะไรนะ
พี่กลัวทำไม
เออ
โอ้เรียกแม่
พี่
เรียกพี่เหรอต้องเรียกป้า ป้า ป้า
พี่
ป้า
ถูกแล้วพี่ถูกแล้ว ใช่
ไม่แกแก่แล้ว
อันนั้นพ่อ
แก60แล้วนะนี่
พี่นนท์กับพี่นนท์กับพี่บี อันนี้พี่นนท์อันนั้นพี่บี ใช่ลูก
อันนั้นพี่เอก
อันนี้พี่เอก
พี่ส้มป๊อกอยู่ไหม
พี่ส้มป๊อกไม่อยู่ พี่ส้มป๊อก
อยู่จันทบุรี
พี่ส้มป๊อกไปทำอะไร
พี่ส้มป๊อกไปทำอะไรไม่รู้เลยตอนนี้
ไปตัดอ้อย
รอบที่แล้วหนูมาหนูร้องเพลงอะไร
เออ
รักสีบึงแก่นนคร
ป้าวันนี้จะร้องเพลงอะไรร้องให้ฟังหน่อย
วันนี้
เสียงดีกว่าเก่า
ไปที่บางแคแล้วกัน
โอเคเฮ้ยเฮ้ย
เฝ้านอนคอยที่บางแคเก็บผ้าเก็บแพรและที่นอนหมอนหมอนหมอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยามเพื่อจะพาเพื่อนจากไปตามปักคงที่บ้านนาของเรา
ตาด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 าตาดาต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 า
พับผ้าห่มที่งามเหมือนเดิมกระเป๋าใบเดิมให้มาแม่แม่แม่เราพี่สัญญาจะกลับอีสานบ้านเฮาเสื้อของจนเอาทั้งคนละมากรากไม้ พี่คงมีคนป้องมา
เฮีย
อยู่แล้วนะ
เฮีย เฮีย
หาแม่อาจารย์โนตี
เอาให้จบ เอาให้จบ
ไปขี้ละบังบนพุ่นไผนอนไห้ในอยู่บางแคเป๋าจนแปรเครื่องเดือนหายเหยียบอ้อมาเหยียบบางแคละยีกันมันตายแท้แท้แท้บ่ยาก เมื่อไม่รักจะนักทำไม ให้น้องน้อยน้อยน้อยใจ หลอกกันจริงเพราะไอ้สิ่งคนดัง หลอกกันเหตุยังบันไดยังขึ้นมา อย่าวะ
ไอ้บอกจะมาวันเสาร์ เอาบ่
ที่บางแค มันช้ำช้ำช้ำตวงแดรอตั้งหลายสัปดาห์ นี่นัดน้องจะกลับเลิงนกทาหรือตายแล้วเนื้อจะเงียบง่อยจอยเหงา พี่บอกแล้วจะมาวันเสาร์ เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้ามา พี่บอกแล้วจะมาวันเสาร์ เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้า หรือเสาร์ธันวา เสาร์หน่อย
น้องสาวอุ๋งอิ๋ง
หรือเสาร์ใดที่รักตัวน้องบ่เศร้า ไอ้ขี้เต้าเริ่มมาแล้ว บักแตงโมเนี่ย บักคอเริ่มมาค้างขี้กากแสงล้นตาสีเมือบ้าน สีเมือบ้าน
สุดยอด สุดยอด
เป็นไดล่ะพี่น้อง คอมเมนต์มาเนี่ยครับ คอมเมนต์มาเนี่ย ผมว่า
สุดยอดเลย
เนาะ อนาคตต้องอยู่ในวงการบันเทิงแท้แน่นอน
แม่นๆ กล้าแสดงออก
อาจจะเป็นแบบมาขาย
บริหาร
โอ๊ย หนูมีรูปหลวงพี่ด้วยเนี่ย
พี่นนท์การันตีเลยว่า
พี่ โอ้
น้องคนนี้ชื่อน้องอะไรนะ
น้องข้าวกล้องค่ะ เคย
น้องข้าวกล้องต้องอยู่ในวงการบันเทิงแน่นอน
ใช่ไหม
ตอนเดือนเมษาตอนบ้านหนองหญ้าพี่จำได้
ครับ
โอ้
กล้าแสดงออกมีการตื่นกล้องเลย
จำได้ไหม ตอนนั้นน่ะหนูไม่กล้าเข้ามา หนูก็เลยแบบตั้งสัจจะไว้เลย เขาแบบมาอะไรไม่รู้ ถือตะพูสีทอง แล้วหนูก็มาอีกตอน
แม่มาดูให้หน่อย
แต่หนูดื้อเลยอยากมาอีกก็เลย
ผ่านไหม
เออ มาคนเดียวใช่ไหม
ใช่ มาคนเดียว เดี๋ยวจะมาแม่
มีแฟนหรือยัง มีแฟนหรือยัง
ยังเลย
อ๋อ นี่พี่ง้อนี่ได้ไหมนี่ อย่างนี้ได้ไหม หนังหน้าอย่างนี้ได้ไหม
หนูเห็นพี่ในอันติ๊กต็อกอยู่ พี่ไปพังครัว
โอ้
พี่ไปพังครัว แล้วก็ทำหน้างงหนูเห็นอยู่
แกแบบนิสัยไม่ดีเนาะ พังนู่นพังนี่เนาะ
ใช่
เออ แล้วหล่อไหม หล่อไหมนี่ หล่อไหม
ไม่
ไม่หล่อ บอสโจสวัสดีครับ
เอา โอ้ ปาอำนาจเหมาน้ำหนึ่งคันรถนะครับ มื้อนี้ถืกเลขล้านกว่าบาท
เดี๋ยว
นี่ไม่ใช่พ่อโจ นี่พ่อจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยว ปาอำนาจถูกเลขเท่าไหร่นะ
ล้านกว่าบาท
จริงเหรอ
แมน
พอดีว่าแสนกว่า ล้านกว่าบอก
อุ้ย เจ็ดหลัก
ต้องเรียก
อุ้ย เอากับว่าเห็นเลยเสี่ยอำนาจ นามวงศา ท่านบอสโจ รพจน์แม่ แมน
พ่อโจไปไหน
พ่อโจไปถ่ายหนังโลก
หนังเรื่องอะไรรู้ไหม
คายอ้อ
โอ้ย สุดยอด
มีค่าตั๋วหรือเปล่าวันนี้
ไม่มี
เอาไปเลย
เอาอุ้ย
หนังเรื่องอะไรนะ
คายอ้อ
จัดไปเลยลูก เอาไว้ไปดูหนัง
ไปดูอะไรนะ
เอาไว้ไปดูหนัง
หนังคายอ้อดิ
แมน
มันบอกพอได้นะ
เออ
อันนี้ไม่ได้คายอ้อนะ คายข้าว
ไม่ คายเนื้อ
คายเนื้อ
ใช่ไหมหนู ขายเนื้อ
ใช่ไหมหนู
ใช่ไหมหนู
ใช่ไหมหนู โอ้ย คิดถึงไอทีได้แบบนี้
เออ ไอทีมาได้เพื่อนเลย
อายุกี่ปีแล้วครับ
ป.5 อีก 2 เดือน ป.6
เอ้า ไม่มีคนมาจีบเลยเหรอ มี
ไม่
มีไหม มีไหม
หนูอยากให้วงสาวน้อยมาจีบ แต่หนูมี
เล็งใครไว้ เล็งใครไว้
พูดจาฉะฉานแน่นอนอีกเนาะ
บ่มีการตื่น
เออ
สุดยอด
ไม่ ไม่ ใครอยากเป็นศิลปิน
เคยได้
เล่นตลกก็ได้
ชอบใคร ชอบใคร
พี่อุ๋งอิ๋ง
รับมุกเร็ว เล่นตลกก็ได้
ผู้ชาย ผู้ชาย
พี่มานะ
โอ้
โอ้โห แห้งแท้
นี่ไง พี่ตุลูก็ว่างนะ
พี่ยาวเหรอ
เฮ้ย พาแกไปหาบอก ไปเอายาเบาหวานหน่อย
เสื้อโคตรหวานเลย
เสื้อโคตรหวาน
แต่ฮักเลยเนาะครับ ชื่อน้อง
น้องข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง เอา
เอ้า น้องยุทธ
ไปยุทธเหรอคะ
เออ
อนาคตไกลแน่นอน ถ้ามีค่ารถนะครับ
น้องยุทธ เอ้าน้องตา
สุดยอด
เอาพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
ไปเรียกแล้วบ่ ตี
คนละมุมอยู่ได้ คนละมุม
เออ บุ้ย เด็กถือกระเป๋าแม่แน่นอนเลย
ใส่ถือของค่ะ
พี่แองจี้สวยไหม
โอ้ย อันนี้เป็นเมียเหรอ
น้องข้าวกล้อง เพื่อนล่ะ
ไม่อยากร้องเพลงคู่กับพี่อุ๋งอิ๋งมากเลย อยากให้
เหรอ
ใช่ บนเวทีก็ได้ ล่างก็ได้
เนาะ
ไม่สบายเหรอ
เอาฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ วันที่ 19 วันที่ 20 ที่จะถึงนี่ครับ สคริปต์ใหม่ โชว์ใหม่อุ๋งอิ๋ง แล้วก็ศิลปินรับเชิญคู่แฝด OA นะครับ 199 บาท บัญชีเดิม เงื่อนไขเดิม ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ม่วนแท้แน่นอน เอาอยู่พ้อกันไลฟ์แรกอยู่ที่เต็นท์มังกรนะครับ อุดรธานีของเสี่ยเล่นะครับ ผู้ร่วมสร้างภาพยนตร์คายอ้อนะครับ
ขั่วหนูมา
หนูอยู่ไส
อยู่รถไอ้มอด ขั่วหนู
โอ้
เพิ่นเกิดกินอยู่
อยู่ดิ
ปูนป้ามาแต่งานป่นปลาทูกับ โอ้ย ป่นปลาดุกกับป่นปลาค่อ ผักกะเดาอยู่ในต้นน่ะ ลวกมานำ
หัวคลิปอันนั้นแม่เอาผ้าแดงไปล่อควาย
มันบ่ไหลแม่
ทำท่าคันมันแล่นนำอย่างน้อยไปน่ะ จึงย่างไปนอนนั่น เอาอิหยังอะ ย่างไปนอนน้ำเสยเนาะ
ว่าแต่มันสิมา
เออ แม่ไปโหลดคลิปครับ เอา โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ